ชาวราศีมังกรทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับการดูดวงของเราการพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีและเป็นเดือนแห่งความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของดวงชะตาราศีและในเรื่องของการทำงานการทำมาหากินในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ทุกด้านและทุกมุมในช่วงนี้ถือว่าดวงดาวต่างๆนั้น ได้มีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นเปลี่ยนไปในทางทิศที่ดี บางท่านก็มีโชคมีลาภแต่บางท่านก็จะตกทุกข์ตกยากลำบากก็มีบางท่านนั้นจะมีการ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดีเปลี่ยนจากที่เคยไม่มี ต่อจากนี้ไปชาวราศีมังกรก็จะมี รวมถึงในด้านของการงานการเงินหรือสถานะ การเป็นอยู่ซึ่งในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราจับจุดนี้ได้ ก็จะทำให้ดวงชะตานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและก็จะถือว่าเป็น สิ่งที่ดีอย่างมากบางคนนั้นเปลี่ยนจากงานที่ท่านเคยลำบากเคยตรากตรำทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จแต่ต่อจากนี้ไปท่านก็จะมีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการดูดวงนั้นก็ถือว่าเป็นแนวทาง ที่ได้ฉลาดหรือว่าได้รู้ติดตัว นั่นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน เราอย่าถือว่าเป็นการงมงาย ในเรื่องของการดูนั้นเราจะเลือกเฟ้นดูในสิ่งที่ดีสิ่งไหนดีเราก็เก็บเอาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดี เราก็ละเว้นไว้เพราะฉะนั้นการฟังก็ต้องมีสติ ควรจะแยกแยะในสิ่งที่ดีๆหรือสิ่งที่มีประโยชน์ตรงไหนที่ดีเราก็เก็บเอาไป ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของคนเรานั้นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น การที่เราจะดูดวงนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ เอาไปปรับใช้ ช่วงไหนดีช่วงไหนไม่ดีก็ต้องแยกแยะการดำเนินชีวิตก็จะเป็นที่ เรียกว่าที่ถูกที่ควรก็ว่าได้ เราจะมาดูในเรื่องของดวงชะตาราศีภายในช่วง ของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นว่าจะเป็นอย่างไร ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะมีความสุขจะมีความสนุกสนานอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงาน ชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นที่มีดาวพระพุธ จะย้ายเข้าสู่ในราศีกุมภายในวันที่ 5 ของเดือนกุมภา อันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรมีความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านถือว่าชาวราศีมังกรนี้ จะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานจะมีความสำเร็จอย่างมาก ท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร จะได้รับแต่สิ่งดีๆถ้าหากว่าท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของ การค้าขายก็ถือว่าท่านจะขายดิบขายดีจะมีออเดอร์เข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะขายของทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ อันนี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าการงานของท่าน ในช่วงของเดือนกุมภานี้นั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ จะมีคนให้เกียรติท่านตัวท่านจะได้ ดิบได้ดีบางคนได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการจะมีบริวารและมีลูกน้องอีกมากมาย ถือว่าชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ดวงของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของการเงินก็อีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็ถือว่าชาวราศีมังกร จะได้รับความเป็นธรรมและจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่าน หลายช่องทางไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรอีกเช่นเดียวกันก็จะมีความสำเร็จ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่าน นึกอยากจะได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานก็ถือว่าดีเงินจึงมีตามมาเพราะฉะนั้น ถือว่าดวงชะตาโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นก็จะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักและเป็นเดือนแห่งความร่ำรวยของชาวราศีมังกร อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนกุมภา ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 13 นี้นั้นจะมีดาว พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่จะโคจรเข้าสู่ในราศีกุมอีกเช่นเดียวกันสองดวงกับดาวพระพุธนั้น จะมาอยู่ร่วมกันในราศีมังกร จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ชาวราศีมังกรจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของการเงิน การเงินการทองในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ท่านอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นของแพงหรือของที่มีคุณค่า มากมายท่านก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าท่านทำอะไร ก็ติดติดขัดขัดอยู่เสมอการงานก็ไม่ราบรื่นทำงานก็สะดุดทำกับคนส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องมีราวบางทีบางครั้งนั้น ถ้าหากว่าเราทำอยู่กับในเรื่องของส่วนรวมก็จะมีการขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างนั้นความคิดเห็นจะไม่ตรงกันหรืออีกอย่างหนึ่ง จะมีการรังเกียจรังกลทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงของเดือนที่แล้ว ชาวราศีมังกรนั้นจะหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในเรื่องของการเงิน การเงินนั้นเรามาดูซิว่าชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนที่แล้วเป็นอย่างไร ท่านก็พอจะรู้เพราะว่าได้ผ่านมาในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จ เกิดขึ้นท่านจะอยากได้อะไรก็ไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่าน ยังไม่ดีแต่ต่อจากนี้ไปถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีมังกรในช่วงของวันที่ 13 ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมอีกนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ <coughs> ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 27 ของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ในช่วงนี้จะมีดาวพระพุธนั้นย้ายออกจากราศีกุม มาเข้าสู่ยังราศีมีนดาวพระพุธมาอยู่ในราศีมีนนี้นั้น ท่านจะต้องระวังบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่าน ในสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเรามาดูกันก่อนว่าเป็นอย่างไร ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรจะไม่ค่อยดีเกี่ยวกับ ในเรื่องของการงานในช่วงนั้นท่านทำงานอะไรก็จะผิดพลาดอยู่เสมอ จะมีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่หรือเราทำงานก็ไม่มีความสำเร็จมีการผิดพลาด ถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมกันหลายคนก็จะมีคนโน้นพูด อีกอย่างคนนี้พูดอีกอย่างจะทำให้ตัวของเรา นั้นมีความ ไฟเฟได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของคำพูดคำจาของคนภายนอกอาจจะทำให้เรานั้นต้องคิดมากคิดหนัก ก็เป็นไปได้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงของปลายเดือนกุมภา ก็ถือว่างานของท่านนั้นจะมีการสะดุดอยู่บ้างท่าน ไปสมัครงานอะไรก็ติดขัดยังไม่ได้ ดังใจที่ท่านต้องการและในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะทำงานเกี่ยวกับ เซ็นสัญญาหรือเอกสารอะไรในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกุมภา ก็จะไม่ค่อยมีความสำเร็จอยู่ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีไม่ว่าท่านจะ ทำอะไร จะซื้ออะไรในช่วงนี้ ในช่วงของกลางเดือนกุมภาท่านระมัดระวังการใช้เงินใช้ทอง อันนี้ถือว่าเป็นของที่เรียกว่าต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ก็ จากหนักก็จะกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองการงานถือว่าดี ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะมีคนนำพาให้ท่านได้ทำงานที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานรับจ้างหรือ จะเป็นงานก่อสร้างหรืองานส่วนตัวของท่านในช่วงนี้ถือว่าอยู่ใน จุดยืนที่ดีอยู่แล้วท่านจะหยิบจับทำอะไร ในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลยการงานก็จะมีความสำเร็จการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองตาก็ท่านทำเกษตรกรก็จะมีผลผลิตออกมาที่ดี ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นถ้าหากว่าท่านใดยิ่งขยันยิ่งทำงานยิ่งทำมากินท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาผิดกับคนที่เรียกว่าไม่ค่อยทำงาน บางคนไม่ค่อยเอางานอันนี้ก็ถือว่าเงินทองก็จะไม่มีเข้ามาท่านบางคนขี้เกียจไม่อยากจะไปทำงานอยู่อยากจะอยู่แต่บ้าน อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะยังไม่ค่อยดีและยังไม่ค่อยมีเงินแต่สำหรับท่านใดที่ขยันขันแข็งลุยงานทำงานโน่นทำงานนี่อยู่เรื่อยๆอันนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินก็จะดีมีตามมาเพราะฉะนั้นให้ท่านขยันหมั่นเรียนหรือว่าขยันหมั่นทำงาน อันนี้ท่านจะได้งานที่ดีและจะมีผลงาน ที่เป็นคนที่เรียกว่ามีคนชื่นชอบมีคนนิยมยกย่องท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จการค้าขายก็ดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างหรือว่าจะไปก่อสร้าง ต่างๆในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะถือว่ามีเสน่ห์อย่างมากท่านจะไปเหนือไปใต้ให้สังเกตด้วยตัวเองจะมีคน ตรงกันข้ามหรือว่าเพศตรงกันข้ามนั้นส่งสายส่งสายตามาให้ท่านได้รับรู้ว่าเขาก็อยากจะมาเป็นแฟนอยู่กับเราหรือว่าเขาอาจจะต้องการอะไรในตัวของเราบางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์บางคนก็รักจริงทำจริงอันนี้ก็ถือว่าดวงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บ หัวปวดท้องได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้บางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นได้แต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการดูดวง ก็บอกให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามเราก็กดติดตามไว้เพราะฉะนั้นการดูดวงเราจะดูเป็นลายส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ให้มีโชคมีลาภเราจะได้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี